ส่วนนี้วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรครับให้เลยให้สามจุดหนึ่งครับวันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟ Hypixel ครับที่เมื่อวานผมเล่นไปกว่าจะกับเกือบจะได้ดาบเพชรอยู่ครับ แต่น่าเสียดายมาก ไป <coughs> ผมวันนี้ผมจะเล่นเซิร์ฟสกายวอลดีไหมสกายวอลดีสกายวอลได้ครับมา วันนี้สกายวอลดีกว่า
ว่าสวัสดีเพื่อน
ใครเพื่อน
ว่าสวัสดีเพื่อน
ไอ้ เฮ้ย
แม่
This man what the fuck you โอ้ย อืมที่เขียวเขาถ้าเป็นบล็อกทองอะ เพื่อไม่ให้ขุดไว้ง่าย ไป <coughs> เสียงแหบหน่อยนะ โอ้โหสุดยอดมากมันเป็นที่เฟี้ยวมาก มันเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากมันเป็นอะ ด้านล่างจะมีกล่องครับแต่มันโกงแล้ว มันเป็นกล่องหลอกลวง เฮ้ย หูดับดาบเลยคิดว่ากลัวนี่นี่นี่ยิงแม่งเลย คิดว่าข้ากลัวก็ไม่เข้ามา ข้าจะ
ไม่ได้ต่อมาหาเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปยอจะจะเฮ้ยยอ เฮ้ยอ้าว
อือฮึ
ไม่ โอ้ย มาเข้ากันใหม่อ่ะ
มันเข้านะ
ฮะ
มันมาแล้วก็ตีแม่ง
มาปางนี่คือมาปาง
ไม่ยอมกระโดด ลงไปตายแม่ง เอาหัวทิ้ง
เอามาปางหาย โอ้ยเซิร์ฟไม่ใช่เซิร์ฟเลย มีใครอยู่ข้างๆนะไม่มี
ไม่มีธนู
เออน่าไม่มีคนเลย โชคร้าย โหเมื่อกี้ดาบหินนะทำไมมันเป็นดาบอีกอะ มันโกงประชาชนดาบไม้กันดี ฮ่า อืมมันต้องเป็นสโนว์บอลให้ด้วยไม่ชอบ ก็ยังดีที่ไม่มีอะไร ไป คุณก้าเพื่อ ตอนนี้ครับเขาจะเปิดกล่องโหพวกกล่อง
ทำไมไม่เอา
ไม่เอาเอาไปทำอะไรได้
ตอบบอกนะ
แค่แต่ว่า มีก็ธนูเออเอาไปเลยกว่า เผื่อเผื่อเผื่อหนีเขา เฮ้ย เฮ้ยอะ โอ้ยห่วย เฮ้ย ไป let's go เฮ้ยตรงนั้นมีคน ดีมาก เฮ้ยด้านบนมีคนเลย วันวันวัน
ไม่ได้เอาดักมันตี
เฮ้ยเต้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 ไอ้เหี้ยหยอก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 
เฮ้ยมันกำลังลงมา
เฮ้ย ไปไปเอาไปกินเอา
หนีไว้หนี
ขากระเตะ
โอ้ธนู เดี๋ยวรีบเอาไป
ชายชุดโซ่มันไปไหนอะ หรือได้เอาใหม่ เหลือกี่คนอะโหมีอยู่สามคนเหลืออีกสองคน เฮ้ยคนนั้นดีกว่า
ตกไฟ
ร้องสิครับเป็นใครเท่านั้น ไม่ อืม
เป็นอะไรที่ไม่โดน
อืม นัดเดียวจอด ไปคน
สองไม่ใช่เหรอ
สองมันไม่โดน มันโดนหนึ่งคนนั่นแหละเคลียร์เราต้องเคลียร์ต้องเป็นคนที่หนึ่ง ถ้าเราแพ้มันก็เป็นคนผมก็จะเป็นคนที่สองแล้วทันที เคลียร์เคลียร์ เคลียร์ กลัวมันขึ้นมาพอดีอย่านะอย่า
ไปไหนอะ
เชี่ย เอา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 ไม่ ไม่เป็นไร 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 เราไม่เป็นไรหรอก โอ้แต่เมื่อกี้ โอ้น่าเสียดายเสียทีเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้แค่ห้านาที มามาต่อกันนะครับ สวัสดีครับ นาย นายนายเอานายหายนายแอนนายลงไปตอนไหน
ยุ่งเว้ย
ไม่ได้ยุ่งนาย
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เฮ้ยคนนั้นนี่เอาดีกว่า เล่นคนนั้นดีกว่า เฮ้ยมีนี้ให้ดีมากเลยครับ เท่าเทียมกับดาบไม้ แน่นอน
ทำไมไม่ขุดเหล็กอ่ะ
ขุดแล้วเคยทำว่ามันมันไม่ได้เลย มันก็ออกมา โอ้โหเกลียดด่านนี้อ่ะ ชอบด่านนี้เกลียดชอบมากเลย ด่านนี้ไม่ชอบสกายวอล
เร็วเหอะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
กูว่าแล้ว
มัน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 แหยมมันแหยม เดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันโดน
หยามหยามไม่ใช่แหยม
เออนั่นมันยามมันหยาม
ไม่มีหยามหยามหยาม
มันหยามมันหยามมันหยามเยอะไปนะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันหยามเฮ้ยข้าขออยู่ด้วยเฮ้ยข้าขออยู่ด้วยเฮ้ยเอามาใส่หัวกันหน่อยมาแข่งใส่หัวบอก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 
โอ้โหนิดเดียวเอง
เฮ้ยทำแบบนี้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 ทำเลยนะ อันนี้อ่ะ
อ้าวอี
ทำก็ไม่เป็นเลยเฮ้ย ฮ่ารู้สึกว่าข้าเจอดีๆนะ ดาบไปทั้งอันเลยต้องต้องโชว์เขาหน่อยโชว์เฮ้ยเราได้ดาบเว้ยโอ้ยเราได้ดาบเว้ย เราได้ดาบเว้ยนะเว้ยเราได้ดาบ
เรียกกลัวเหรอ
มาเถอะ จะมาจะมวยก็อะไรก็มา
เดี๋ยว เอาปืนนะ
เฮ้ยกลัวกลัวกลัวคิดว่ากลัวเฮ้ยด่านนี้โคตรชอบ อย่าอย่า ต้องจับจับจังหวะของมัน อย่าอย่านะอย่าอย่า เฮ้ยอย่า
อืมเสียว
เพราะด่านนี้มันกระโดดได้ เฮ้ย ฉันรู้แกครับ มันนะโหมันฝั่งนั้นมี การโจมตีกัน โอ้ยทำไมของดีจังเลยอ่ะ โอ้ ไม่เราได้ของดีจัง เฮ้ยมันดียังไงนะ เรามีฮิกะโคตรโหดโอ้โห อุ้ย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 นี่มันแหยมมันแหยมอุ้ยมันหยามมันหยามมันหยามหมอมันหยาม งั้นหยามไปฝั่งนั้นดีกว่าฝั่งนั้นมีแต่ของเกิดมา โอ้ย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 มันมันหยามอีกแกมันหยาม
เอา เอามึงไม่ตีมันไปเลยอ่ะ
มันหยามมันหยามไอ้มันหยาม
ก็ตีมันตรงนี้แหละ
ไม่
เห็นไหม <laughs> เดี๋ยวมา ของทำข้าวเสีย
เอ้าฉกจะออกทำไมเนี่ยโอ้ไม่อยากออกเล่นสกายวอร์เหมือนเดิม อ่ะเข้าเซิร์ฟไม่ได้ ถูก โอ้ยทำไมมันกระโดดไม่ได้นะ ได้กี่นาทีกี่นาที เอาไหนแบบมา ไปไหน ครับเราก็จะมา ก่อนนะ ปึ๊บปั๊บ ปั๊บสกายวอลผมไม่เก่งอ่ะ พูดง่ายๆมันกระโดดแบบมันกระโดดไม่ค่อยได้อ่ะ มันไม่รู้ว่าเป็นไหนอ่ะ กระโดดมันกระโดดไม่ได้ เซิร์ฟนี้ใช่เซิร์ฟโปรดหรือเปล่าผมไม่รู้ ถ้าเซิร์ฟโปรด
เราก็อยาก
ใช่สิ ไม่ยอมเอ้ยเซิร์ฟนี้ชอบเหมือนกันอะ นี่แต่มันมีแต่เซิร์ฟที่ชอบอะ
กระโดดเลย เดี๋ยว เสียวอะเวลามันกระโดดอะกลัวเสียวตาย
นี่
เสียว เสียวตาย
อย่าพูดคำหยาบสิ
เสียวเสียวเสียวตาย
เออ พูดเพราะๆหน่อยโอ้ใครมันเอาของไปเนี่ย
โอ้ยเอาไปหมดแล้ว
อืมเรื่องดีที่มีนี้ให้
มาสิ ฉันพร้อมจะโอ๊ยมันมาแล้วเว้ย อ้าว โถ่เอ้ยมึงรอบยิงก็จบแล้ว
เอาไอ้นี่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 ไอ้นี่อืม
โอ้ยบอล สู้สู้
เนี่ยมันชอบกระโดดตรงนี้ไม่ได้นะ
บอล อ๋อลืม
เนี่ย
เหี้ยแม่งตกลงมาด้วยเว้ย
พูดคำหยาบ
เอ้ยมันตกลงมาด้วยเว้ย เดี๋ยว เฮ้ยสลาวุธอ๋อของมึง
กันนะ กันนะกันนะกันนะ กันนะ เฮ้ยยี่ยับปั๊บ อ้าว เฮ้ยเซิร์ฟไม่เซิร์ฟแบบว่าเฮ้ยเซิร์ฟนี้ก็ ไม่ชอบเลย เซิร์ฟที่เกลียดที่สุดไม่ที่สุดมาก
ตอนนั้นอะเขาเล่นอะ อยู่ดีๆอะแม่งก็มาขังเขาอะ วางบล็อกขังเขาอะมันโดนบ้า
บ้า ชาน้อย แทนที่จะฆ่า กว่า
เออ มันตีเขามันก็ขังเขาเว้ย มันไม่ให้เขาออกนะ พอเขาออกได้เขาตีมันดิ
ตาย
ตายดิ
<laughs> ว้ากำกำลังจะนั้นเลยกำลังจะกดออกจากคลิปเลย โอ้ยสกายวอลเป็นเซิร์ฟที่ แพ้ตลอดเลย เฮ้ยไม่เจ้าเหมือนกันเลยอ่ะ โหเจ้านี่เป็นฝาแฝดนะ
เฮ้ยทำความรู้จักกับเขาด้วยสิ
โอ้โห
เขาทักทายกันอะ
เท่เหมือนกันเนี่ย เสียหายเฮีย เฮ้ยอะไรนะ มันไหมครับ
ให้เขาทำดิ ไปหาเพื่อนดิเขากำลังเล่นกันอยู่สองคนเนี้ย
อ้าวอ้าว
อ๋อโอ้ย
โอ้ย มันจะ
กำลังทักทายเพื่อนใหม่
โอ้เราต้องมาบาดหมางกันต่อสู้กันด้วยใช่ไหม โหเราต้อง ทำการ ฆ่ากัน โดยกันเป็นทีมไม่ได้ เซิร์ฟเป็นน่าจะเป็นเซิร์ฟของภาษาอังกฤษคนอังกฤษนะเพราะเขาห้ามพูดภาษาไทยอ่ะ มันพูดไม่ได้ผมทดสอบให้ดู ไปเขียนว่า บอท เนี่ยอ้าวเขียนได้เหรอ เฮ้ยทำไมตอนนั้น อ๋อเป็นอะไรอีกเนี่ย ตอนนั้นเขียนไม่ได้อะ
พอมั้ง พอเหอะพอ
ไม่เพื่อน ไฟเปล่า
เฮ้ยมันปลามาเว้ยมันปลามา
นี่ยิงแม่งเนี่ย
พูดคำหยาบเหรอ
เอาบ่เอาบ่เอาบ่ แค่ยิงแม่งเฉย เอาบ่ ไว้อันนั้นหมดดิลูกบอล ไว้ลูกบอลหมด
ให้ระวังนะ
ไว้ลูกบอลหมดมาดิมาดิ ไม่รอ
มันลอยแล้วเข้าฝั่ง
ย้อนตุ๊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 บาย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 โอ้ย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 กลับฝั่งกลับฝั่งไปตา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 เฮ้ยไปไปออกไปออกไปออกไปบายบายเพื่อน ไปอย่า อย่าอย่ามีอาหารให้กินไหมครับ ขออนุญาตครับ เอ็นนา มันไรเรื่องไง เฮ้ย มันต่อว่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว
อย่าเฮ้ยอย่าเออตายตายตาย
เร็ว
เซฮายเลยเพื่อน
เฮ้ยเสียหายเลยเสียหาย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน ไม่เล่นเลยเพื่อน
โอ้
เขาให้เล่นมาเพื่อต่อสู้ไม่ใช่เล่นมาเพื่อ
ก็ทักทายกันไง
ไม่ ก็จบถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามใครด้วยกันสวัสดีครับ